นี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเปิดประชุมวิชาการนานาชาติด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุครั้งที่แปดจากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจการและการดำเนินงานของสถาบันการศึกษาเทคนิควิทยาลัยตะวันออกและมูลนิธิเอเชียยุโรปทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์และภริยาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกยาหารกลางวันณทำเนียบประธานาธิบดีด้วย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One เขตบางซื่อและทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครเหนือ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเขตบางซื่อทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในเยาวชนโดยหลังจากการดำเนินงานโครงการ To Be Number One เข้าสู่ปีที่ สิบสอง กรมสุขภาพจิตก็ได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดตั้งชมรม To Be Number One ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีวิทยาลัยอาชีวศึกษาและโรงเรียนช่างกลซึ่งถือเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญในการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเนื่องจากบริเวณหลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครเหนือมีสภาพแวดล้อมเป็นแหล่งยาเสพติดและมีร้านจำหน่ายสุราเป็นจำนวนมากในปีนี้ทางมหาวิทยาลัยจึงได้จัดตั้งชมรม To Be Number One โดยใช้ระบบรุ่นพี่รับผิดชอบการกระทำของรุ่นน้อง ส่วนศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One นั้นได้เน้นการดึงศักยภาพของนักศึกษาและจุดเด่นของมหาวิทยาลัยมาจัดตั้งกลุ่มกิจกรรมอาทิการออกแบบและสร้างหุ่นยนต์อัตโนมัติและการจัดกิจกรรมกลุ่มให้คำปรึกษาพัฒนาตนเองในด้านความฉลาดทางอารมณ์หรือว่า อี คิว หลังจากนั้นได้ประทับรถยนต์ไปยังอาคารอเนกประสงค์พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้นจากสำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานครสองเฝ้า จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาได้บำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปัจจุบันมีผู้เข้ารับการบำบัดรักษาจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสิบสี่ ราย โอกาสนี้ได้ประทานพระวโรกาสให้เครือข่ายสมาชิกโครงการ To Be Number One ขอพระราชทานคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาต่างๆเพื่อนำไปปฏิบัติใช้ในการดำเนินงานอาทินักศึกษาหญิงที่แม่ต้องการให้มีครอบครัวสมบูรณ์แบบและปัญหาของนักศึกษาหญิงที่ได้รับผลกระทบจากการทะเลาะวิวาทระหว่างสถาบันอื่นๆจนทำให้ต้องถอดเครื่องหมายออกเมื่ออยู่นอกมหาวิทยาลัย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัวตำบลผู้กลางอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ภวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปยังเทศบาลตำบลพุกรางอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัวตำบลพุกรางอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีโอกาสนี้ทรงรับฟังผลการดำเนินงานโครงการตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัวพุกรางซึ่งขับเคลื่อนโดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองคนทีวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพระพุทธบาทสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีและกระทรวงสาธารณสุขได้พัฒนาความรู้นมแม่ไม่ใช่แค่อาหารแต่คือรากฐานสร้างชีวิตคนพร้อมปรับวิถีคิดในการจัดทำแผนพัฒนาตำบลและการบริหารจัดการโครงการร่วมกับแกนนำชุมชนอาสาสมัครนมแม่ประชาชนและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องทั้งนี้ประชาชนตำบลพุกรางได้ร่วมกันกำ